อำเภอวิภาวดีเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอคีรีรัตนิคม ได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอวิภาวดี ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยชื่อของกิ่งอำเภอตั้งขึ้นตามพระนามของพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะกิ่งอำเภอวิภาวดีเป็นอำเภอวิภาวดี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราให้ความสำคัญกับแพทย์แผนไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งเราพัฒนามาต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่แพทย์แผนไทยมุ่งเน้นไปดูแลสุขภาพในระดับปฐมภูมิเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบ่งเบาภาระในการดูแลผู้ป่วยในการรักษาจากแผนปัจจุบันในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดี
ครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะกุกใต้นะครับเป็นหนึ่งในสามรบตของอำเภอวิภาวดีนะครับตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตรครับพื้นที่ ของรบตตะกุกใต้ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นพื้นที่ค่อนข้างทุรกันดารนะครับก็มีพื้นที่รับผิดชอบค่อนข้างกว้างนะครับรับผิดชอบสิบเอ็ดหมู่บ้านของตำบลตะกุกใต้ประชากรส่วนใหญ่ก็ยังต้องพึ่งพารบตตะกุกใต้เป็นหลักในการรักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมตั้งใจไว้มากที่สุดก็คือจะให้แพทย์แผนไทยของรบตตะกุกใต้เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงงานแพทย์แผนไทยของอำเภอวิภาวดีในระดับปฐมภูมิทั้งหมดเพิ่มศักยภาพให้ให้มีขีดความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ งานแพทย์แผนไทยได้รับงบประมาณปรับปรุงอาคารบ้านพัก เป็นคลินิกแพทย์แผนไทย โดยปรับปรุงด้านทัศนียภาพ ความสะอาด ความสวยงาม ความเป็นระเบียบ มีป้ายประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการให้บริการ คลินิกแพทย์แผนไทย เพื่อคุณภาพและมาตรฐานในการให้บริการกับประชาชนตำบลตะกุกใต้ปัจจุบันงานแพทย์แผนไทย มุ่งเน้นการจัดบริการแพทย์แผนไทยแบบครบวงจร ทั้ง สี่ สาขาได้แก่ เวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย นวดไทย และผดุงครรภ์ไทย เน้นกระบวนการส่งเสริม ป้องกัน รักษาและฟื้นฟู ด้วยการบูรณาการศาสตร์แพทย์แผนไทย ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน
จากผลการวิเคราะห์การจัดลำดับความสำคัญของปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ตำบลตะกุกใต้ เราได้มีการวิเคราะห์ปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ โดยมีการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วน ผลจากการวิเคราะห์ปัญหาสาธารณสุขได้ปัญหาสำคัญที่เป็นปัญหาของพื้นที่ก็คือปัญหาโรคเบาหวาน ปัญหาโรคความดันโลหิตสูง และปัญหาโรคหลอดเลือดสมองค่ะ และอีกหนึ่งปัญหาก็คือปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งเป็นปัญหาของท้องที่ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่คนในพื้นที่ปัญหาก็คือปัญหาโรคเบาหวาน มาก ส่วนตัวผมเองก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานนะครับ ก็ได้ น้องหมอปาล์มช่วยแนะนำนะครับ แล้วก็ผมเองก็ได้ใช้สมุนไพรที่ทางรพสตได้ให้ผมทานอยู่สมุนไพรตามครัวเรือนอย่างนี้นะครับ
ครับก็จากนโยบายท่านผู้บริหารทุกระดับนะครับ ประกอบกับปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ตำบลตะกุกใต้ ผมมีความตั้งใจที่จะนำศาสตร์การแพทย์แผนไทยมาบูรณาการร่วมกับสหวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพของชาวตะกุกใต้ครับ ผมในฐานะแพทย์แผนไทยนะครับ ผมมีความภูมิใจที่จะนำเสนอ Best Practice นะครับ ก็คือนวัตกรรมเชิงระบบครับ ซึ่งผมให้ชื่อว่า ที ที เอ็ม ดี เอ็ม System นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมเชิงระบบในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างครอบคลุมแบบครบวงจรด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย โดยเน้นกระบวนการส่งเสริม ป้องกันรักษาและฟื้นฟูนะครับ โดยผมจะตั้งเป็นกลุ่มปกตินะครับ ก็คือแทนเป็นกลุ่มสีเขียว แล้วก็กลุ่มเสี่ยงก็คือแทนด้วยกลุ่มสีเหลืองนะครับ แล้วก็กลุ่มป่วยโรคเบาหวาน ผมจะให้เป็นกลุ่มสีส้มนะครับ และก็กลุ่มป่วยเรื้อรัง ผมจะให้เป็นกลุ่มสีแดงนะครับ หรือว่าผู้ที่มีภาวะแทรกซ้อน เช่นเท้าชานะครับ โดยมีสมุดติดตามทั้ง สี่ กลุ่มนะครับ ในกลุ่มสีเขียวนะครับ ก็คือมีค่าระดับน้ำตาลนะครับ หรือ ดี ที เอ็กซ์ น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะครับ เราจะเน้นกระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามอสองส หรือคำแนะนำตามแพทย์แผนไทยนะครับ อาหารตามธาตุ ใช้สมุนไพรริมรั้ว แล้วก็การออกกำลังกายด้วยท่าฤาษีดัดตนครับ
ก็ตอนที่เข้าร่วมโครงการกับหมอปาล์มหมอปาล์มได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการนำสมุนไพรมารับประทานให้เป็นยา และก็การออกกำลังกายด้วยท่าฤาษีดัดตน และพาไปเยี่ยมชมแปลงสาธิตพืชสมุนไพร แล้วก็บอกวิธีการใช้สมุนไพรเพื่อ ลดน้ำตาล รวมทั้งการปลูกสมุนไพรเพื่อนำไปทำอาหารที่บ้านทุกๆวันนะคะ
ตอนแรกป้าก็ชะล่าใจอยู่กับเรื่องโรคเบาหวาน เพราะว่าไม่ไม่มีญาติพี่น้องเป็นเบาหวาน แต่พอดีไปตรวจสุขภาพประจำปี ค่าน้ำตาลมันอยู่ที่ เก้าสิบแปด ก็เริ่มจะขึ้นในกลุ่มเสี่ยงแล้ว ดีน้องหมอปาล์มชวนข้าวกับสมุนไพรริมรั้วค่ะ ก็มีมะระชาพลูแล้วก็เตยหอม แล้วก็หมดนี่แหละค่ะ ต้มกินต่างน้ำร้อนนะคะ รู้สึกว่าระบบขับถ่ายมันก็ดี แล้วก็พอมาตรวจสุขภาพประจำปี ค่าน้ำตาลก็เริ่มปกติดีขึ้นค่ะ
และหลังจากได้เก็บข้อมูลศึกษาจำนวน ห้าร้อยหกคน
วันนี้เรามาดูสวนสมุนไพรกันนะครับมีหลายตัวเลยนะครับ
โดยแบ่งการสุ่มเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่ได้เข้าโครงการสมุนไพรริมรั้วและกลุ่มไม่ได้เข้าโครงการสมุนไพรริมรั้ว
มีมะระ มีกระเจี๊ยบครับ แล้วก็ นะครับอันนี้ก็เป็น
มีการติดตามวัดค่าระดับน้ำตาลในเลือดเป็นระยะเวลาหกเดือนพบว่ากลุ่มเข้าร่วมโครงการสมุนไพรริมรั้ว
มะเขือพวงก็คือ อันนี้ก็ได้ปลูกกันทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าเข้าร่วมโครงการสมุนไพรริมรั้ว
มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานเพียงร้อยละ สี่จุดเจ็ด เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่เข้าร่วม มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานถึงร้อยละ สิบจุดสองเจ็ จ็ด
ในเรื่องของการดำเนินงานการควบคุมและป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังของรพสตตะกุกใต้นะคะ ในทุกๆปีของ การคัดกรองนี้เราจะดำเนินการตั้งแต่ต้นปีงบประมาณโดยเราจะ คัดกรองในกลุ่มประชากรเป้าหมายคือกลุ่มที่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปและก็กลุ่มที่อายุ สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีที่มีความเสี่ยง โดยการคัดกรองกลุ่มเหล่านี้เมื่อได้ผลออกมาเราก็จะมาวิเคราะห์ประมวลผลดูว่ามีมีใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเมื่อได้กลุ่มเสี่ยงแล้วเราก็จะส่งต่อเข้ารับการดูแลโดยศาสตร์การแพทย์แผนไทยซึ่งมีน้องเอกรัตน์จิตโสภาเป็นผู้ดูแลอยู่โดยในทีมสหวิชาชีพของเราเราก็มีเป้าหมายร่วมกันว่าเราจะลดกลุ่มเสี่ยงเบาหวานให้กลับสู่ภาวะปกติให้มากที่สุดค่ะ
ในกลุ่มสีเหลืองนะครับ ก็คือจะเน้นกระบวนการป้องกันนะครับ ที่มีค่าระดับน้ำตาลอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ
กลุ่มนี้จะเน้นจ่ายยาแคปซูลมัทุรเมหะ และให้คำแนะนำมูลเหตุเกิดโรคแปดประการตามหลักแพทย์แผนไทย สรุปผลจากการเก็บข้อมูลศึกษาการจ่ายยามัทุรเมหะ แบ่งเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มที่ได้รับยาและกลุ่มที่ไม่ได้รับยา และติดตามเป็นระยะเวลา สาม เดือน พบว่ากลุ่มที่ได้รับยามัทุรเมหะ ค่าระดับน้ำตาลกลับมาเป็นกลุ่มปกติร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด
ต่อไปในกลุ่มของสีส้มนะครับ เราแทนเป็นการรักษานะครับ ก็คือเน้นกระบวนการรักษานะครับ ที่มีค่าระดับน้ำตาลอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็คืออันนี้เน้นเป็นการตรวจนะครับ แล้วก็ให้หัตถการตามหลักแพทย์แผนไทยนะครับ โดยเน้นการตั้งตำรับจ่ายยาปรุงนะครับ
คนไข้กลุ่มนี้จะเน้นการตรวจร่างกายตามหลักแพทย์แผนไทย มีจับชีพจรตรีธาตุเพื่อดูลักษณะวาตะปิตตะเสมหะของผู้ป่วย จับชีพจรเบญจวายโยวิถีดูลักษณะตรีธาตุที่ผิดปกติในส่วนต่างๆของร่างกาย ตรวจแบบเช็ดแหก เป็นการดูการคั่งค้างของธาตุไฟในร่างกาย ซึ่งเป็นสมุฏฐานของโรคเบาหวาน ตรวจกำเดาในร่างกาย ดูความร้อนในร่างกายผู้ป่วย โดยเฉพาะแนวพัทธปิตตะ ซึ่งมียกนางคือตับที่เป็นอวัยวะผลิตความร้อนในร่างกายว่าผิดปกติหรือไม่ และมีการจ่ายยาปรุงเฉพาะราย จัดตามธาตุสมุฏฐานและอาการแทรกซ้อนของผู้ป่วย ซึ่งแต่ละรายจะแตกต่างกันไป แต่เน้นรสยาเป็นสุขุม กระจายลม เพื่อลดปิตตะที่กำเริบอยู่ พร้อมทั้งให้วาตะเคลื่อนได้สะดวกไม่คั่งค้าง ซึ่งเป็นสมุฏฐานหลักในการเกิดโรคเบาหวานจากการเก็บข้อมูล ผลการรักษาในกลุ่มนี้พบว่าสามารถรักษาค่าระดับน้ำตาลให้กลับมาปกติได้ถึงร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสี่สอง
กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสีแดงนะครับ เราเน้นกระบวนการฟื้นฟูนะครับ โดยเป็นกลุ่มที่มีภาวะแทรกซ้อนเช่นเท้าชานะครับ เราเน้นกระบวนการ รักษาหรือว่าฟื้นฟูระบบประสาทส่วนปลายนะครับ
กลุ่มป่วยเบาหวานเรื้อรังที่รักษาภาวะแทรกซ้อนเช่น เท้าชา แทนด้วยสีแดง จะได้รับกระบวนการฟื้นฟู เพื่อลดความรุนแรงของภาวะแทรกซ้อน กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดส่วนปลาย ลดอาการเท้าชา ลดความเสี่ยงจากการเกิดแผลที่เท้า โดยทั่วไปจะแนะนำให้คนไข้แช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพร แต่ในส่วนของพื้นที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลตะกุกใต้ มีบุคลากรที่จำกัด จึงได้คิดค้นนวัตกรรม ตำรับ ที เอ็ม สาม พอกเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งใช้สมุนไพรที่พบมากในท้องถิ่น โดยหัตถการเราจะมีการตรวจโมโนฟิลามินก่อน และมีการทดสอบอาการแพ้ยาที่ท้องแขนของคนไข้ จากผลการใช้นวัตกรรมพบว่าอาการเท้าชาดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหก และนวัตกรรมดังกล่าวได้รับการตีพิมพ์ในวารสารสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย
ครับ ก็ผมตั้งเป้าหมายในการถ่ายทอดนวัตกรรมเชิงระบบ ที ที เอ็ม ดี เอ็ม System ให้เป็นต้นแบบในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานแบบครบวงจรในหน่วยบริการระดับเดียวกัน และประยุกต์ใช้กับหน่วยบริการอื่นๆครับ โอกาสพัฒนาหากเพื่อนๆแพทย์แผนไทยมีโอกาสดูแลและเก็บข้อมูลเช่นเดียวกับตะกุกใต้ ผมมีความเชื่อมั่นว่าสหวิชาชีพจะเปิดโอกาสให้เราดูแลผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มมากขึ้น ไม่เป็นเพียงแค่หัตถการแช่เท้าหรือว่านวดครับ
อีกหนึ่งปัญหาสุขภาพที่พบคือโรคความดันโลหิตสูง ในส่วนของแพทย์แผนไทย เข้าไปดูแลในกลุ่มเสี่ยงน้อย โดยใช้ยาหอมเทพจิต ที่มีสรรพคุณช่วยลดความดัน ซึ่งจะให้ยาหอมเทพจิต และติดตามค่าความดัน โดยผ่านโครงการกระเป๋ายาที่มีเครือข่ายอสม ทำหน้าที่อสมหมอประจำบ้าน ในการนำส่งยาและวัดความดันที่บ้าน และปีที่ผ่านมาจากการติดตามการใช้ยาหอมเทพจิต และเก็บข้อมูลวิจัยการศึกษาประสิทธิภาพของยาหอมเทพจิตต่อการลดความดันโลหิตกลุ่ม High Normal และ Hypertension ระดับหนึ่ง ในประชากรอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ของตำบลตะกุกใต้พบว่าค่าระดับความดันโลหิตตัวบน และค่าความดันโลหิตตัวล่าง ก่อนและหลังใช้ยาหอมเทพจิตมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และสามารถเพิ่มกลุ่ม Normal ได้ถึงร้อยละ หกสิบหกจุดสามสาม
เคสของพี่สุภาพรนะพบว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงความดันครับ พอเจอกลุ่มเสี่ยงผมก็ชวนเข้าร่วมโครงการกระเป๋ายาครับ ก็คือเราจะมียาสมุนไพรนะครับเนาะยาหอมเทพจิตนะครับ คือจะเป็นตัวที่ใช้ในการรักษาความดันนะครับ ก็จะให้พี่อสมคือมาติดตามความดันเป็นระยะระยะละผลนะครับ ก็คือจากการติดตามเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็คือพบว่าระดับความดันลดลงนะครับ
และนอกจากนี้ยังมีปัญหาสุขภาพ โรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรก ด้วยบริบทพื้นที่ตะกุกใต้ที่มีเส้นทางคมนาคมธุรกันดาร จึงมีโครงการตะกุกใต้ Mobile Stroke เป็นโครงการที่ลงพื้นที่ให้บริการเชิงรุกในชุมชน เป็นการลดช่องว่างสำหรับผู้ป่วยสโตรกที่ไม่สามารถเข้าถึงหน่วยบริการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะกุกใต้ได้ ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยกลุ่มนี้คือ ปัญหาท้องผูกและอาการมุมปากตกพูดไม่ชัด แพทย์แผนไทยใช้หลักเส้นประธานสิบในการแก้ปัญหา โดยอาการท้องผูกใช้หัตถการนวดแนวเส้นสันทคาต อาการมุมปากตกพูดไม่ชัด สามารถใช้หัตถการนวดบริเวณเส้นสุมนา ซึ่งผลการรักษาก็เป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก ผู้ป่วยทั้งสองกลุ่ม อาการดีขึ้นคิดเป็นร้อยละแปดสิบ
ตอนนี้ก็พูดสื่อสารได้ดีขึ้น ได้กินอาหารได้ดีขึ้น และตอนที่เป็นก็อาการขับถ่ายก็ถ่ายเองไม่ได้ และก็ได้ไปรักษาก็อาการดีขึ้น สองสามวันถ่ายครั้งถ่ายเองได้ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
ในส่วนของปัญหาอุปสรรคนะครับในหน่วยบริการปฐมภูมินะครับก็คือมีผมซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยแค่คนเดียวซึ่งถ้ามองว่าการทำงานให้ในหลายๆมิตินะครับก็คือมันจะเป็นความยากนะครับแต่ด้วยความโชคดีที่เรามีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับเช่นชุมชนอสมนะครับหรือว่าผู้นำชุมชนนะครับหรือว่าสหวิชาชีพนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลตะกุกใต้นะครับซึ่งได้มอบงบประมาณให้ กับงานแพทย์แผนไทยนะครับเราจึงได้ดำเนินโครงการในหลายๆโครงการนะครับเพื่อที่จะพัฒนางานแพทย์แผนไทยโดยที่เราส่งเสริมหรือว่าเจาะไปในชุมชนได้ง่ายขึ้นนะครับเช่นโครงการที่ผ่านมาที่เราได้ทำก็คือเช่นโครงการส่งเสริมสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็โครงการที่สองก็เช่นโครงการส่งเสริมการนำสมุนไพรมาแปรรูปเพื่อให้ชาวบ้านดูแลสุขภาพได้นะครับแล้วก็โครงการที่สามที่เด่นก็คือเป็นโครงการลดเงินลดโลกด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยครับโครงการนี้ก็เพื่อที่จะลดการเกิดโรค เอ็น ซี ดี แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับก็นะครับในฐานะตัวแทนของแพทย์แผนไทยของตะกุกใต้นะครับผมมองว่าในสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของโลกและเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับอย่างน้อยก็คือสิ่งที่ผมทำมาตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีนะครับผมมีความภาคภูมิใจที่สามารถทำให้ชาวบ้านตะกุกใต้เชื่อมั่นในการใช้สมุนไพรและมีความเชื่อมั่นกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยโดยที่ชาวบ้านสามารถนำสมุนไพรในครัวเรือนหรือว่าสมุนไพรที่พบมากในชุมชนมาดูแลสุขภาพหรือว่านำมาแก้ปัญหาสุขภาพเบื้องต้นของ คนในครัวเรือนได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่ามันคือความสำเร็จและก็เป็นความยั่งยืนของศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่จะอยู่คู่กับคนไทยและอยู่คู่กับชาวบ้านตลอดไปครับ